สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับน้องแอมอีกแล้วนะคะ สาวนครพนมหน้ามนคนเดิม วันนี้เจียวไข่ร้อนๆมาเสิร์ฟให้ทุกคนทานด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แอมด้วยนะคะ และก็วันนี้ใครที่เสี่ยงโชค ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืม 1 กับ 9 นะ มาแน่นอน มีคนบอกมา <laughs> ล้อเล่นนะคะ And thank you for watching. Don't forget subscribe. See you. Bye.